สวัสดีครับผม watford นะฮะจาก Channel watford Raptor และวันนี้ นี่เลยเขาเรียกว่าอะไรนะ King of Off Road นะ Raptor คันนี้ สองพัน เครื่อง สองพัน นะฮะ มี สอง รุ่นนะ มี สองพัน กับ สามพัน ตัวนี้เป็น สองพัน นะครับดีเซลนะครับถ้า สามพัน ก็จะเป็น bi-turbo สามจุดศูนย์ เบนซินนะตัวนั้นเบนซินนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาบอกว่า Raptor ต้องแต่งแบบนี้เลยนะแบบนี้พอไม่ต้องเลอะนะมาดูกันเลยนะครับ เรื่อง เรื่องสเปคก็คงไม่ต้องเล่านะเพราะว่ามีคนเล่าเยอะนะมีคนเล่าเยอะอันนั้นแบบขนมมากนะครับนี่มาดูคันนี้เครื่อง สองพันสองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรคันนี้มีรถส่งมอบแล้วก็เดือนนี้นะครับเดือนธันวาคมนะ มี Raptor สามพัน นะครับประมาณ สามสิบ คันลูกค้า จองมาได้เลยนะครับผมอ่ะมาดูคันนี้แต่งอะไรบ้างนะคันนี้เนี่ยสีเขาสังเกตเขาจะคุมโทนแบบว่า เป็นแบบ ดุๆหน่อยนะนะครับปกติ ไอ้สีที่มันติดอยู่กับรถเนี่ยพวกพวกกระจังหน้าพวกกันชนนะกันชนแล้วก็พวกคิ้วล้อเนี่ยพวกสกู๊ปพวกเนี้ยเนี่ย คือลูกค้าไม่เอาเลยนะ ปกติเขาจะเป็นสีแบบเทาๆหน่อยนะครับ คันนี้ สั่งนะครับเจ๊สั่งลุยฮะ อันนี้รถใครรู้ป่ะ รถวัยรุ่นนะครับนี่วัยรุ่น วัยรุ่นอ่า ลพบุรีใช่ไหมวัยรุ่นลพบุรีนะครับ เอฟ ซี ลพบุรีนะครับผม ก็พรุ่งนี้จัดส่งนะครับสไลด์สไลด์ออนเลยนะ คันนี้วัยรุ่นเมกาของแท้ฮะนี่ กันกระจังหน้านะครับกันชนนะครับคุมโทนดำด้านนะฮะดำด้านนะครับนี่ ชุดแต่งก็ง่ายๆไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเยอะนะไม่ต้องไปใส่กันชนเหล็กนะ กันชนเหล็กก็ แล้วแต่ชอบแต่ว่าผมผมมองว่าแค่นี้พอนะแค่นี้พอแบบเบาๆนะหน้ามันจะเบาๆนะครับถ้าเราไปใส่กันชนเหล็กอ่ะหน้ามันจะกดลงมาแล้วก็มันก็อาจจะมีน้ำหนักมากขึ้นนะ แล้วก็เปลืองน้ำมันนะครับที่สำคัญเปลืองน้ำมันแล้วแต่ชอบอันนี้คือ อันนี้คือแบบเราทำให้ดูนะครับผมอ่ะ ทีนี้การใส่ล้อแบบนี้นะครับผมก็ มันจะล้นถูกไหมถ้าเป็น Raptor เนี่ย ฐานล้อจะกว้างกว่าตัว Ranger Next Gen น่ะ อยู่แล้วนะสังเกตได้จากปีกนกเขา ปีกนกนี่ฮะปีกนกเขาจะยาวกว่าตัว Ford Ranger เห็นไหมครับ ปีกนกของตัว Raptor น่ะไม่ต้องเปลี่ยนนะอย่าไปหาทำนะครับเพราะว่าตัวนี้ เป็นปีกนกแบบอลูมิเนียมแบบ forged ฮะเขาสร้างมาเพื่อการ เขาเรียกอะไรกระแทกนะไปออฟโรดไปลุยเนี่ย ปีกนกตัวนี้คือทนมากนะอย่าไปหาไปเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ ปีกนกด้านล่างตัวนี้เป็นอลูมิเนียมแบบหล่อนะก็จะเป็นชิ้นใหญ่นิดนึงนะสังเกตว่าปีกบนน่ะจะบางนะบางเฉียบเลยไหมเป็นเพราะว่าเป็นวัสดุ forged นะครับผมก็วัสดุที่ใช้ในอากาศยานแล้วก็ เอ่อ กำลังได้กระแสนะพวกล้อฟอร์ดนะล้อฟอร์ดจะได้ยินช่วงนี้จะได้ยินแบบ เยอะนะล้อฟอร์ดล้อฟอร์ดล้อน้ำหนักเบาล้อที่มันแข็งแกร่ง balance ดีเนี่ยก็คือ ได้ยินบ่อยมากช่วงนี้นะฮะก็เป็นกระแสนะคันนี้ใส่ล้อแท้อเมริกาแท้ๆเลยนะคันนี้ล้อถ้าฝรั่ง ฝรั่งเขามาถามผมเขาจะเรียกว่า fuel คือเราก็ stun ไปสัก <laughs> ประมาณสักแปดวิ อะไรว่า fuel นะ ล้อ Fuel นะถ้าคนไทยเรียก Fuel F U E L นะ Fuel นี่ของแท้นะมีใบรับประกันให้นะครับผม ติดที่เรามีใบรับประกันให้นะครับผมและทีนี้ปัญหาคือว่าเวลาล้อล้นเนี่ยทำยังไงก็คือเราต้อง ปัญหาของ Raptor ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วใส่ล้อแบบนี้นะลบสี่สี่ลบสิบแปดนะ เลี้ยวติดครับผมเลี้ยวติดโทรมาทุกวันลูกค้าโทรมาทุกวัน ใน channel ผมเนี่ยคือลูกค้าโทรมาทุกวันนะ น้องพี่เลี้ยวติดนะ น้องไอ้ยี่ห้ออื่นก็ติดก็ก็โทรมาเหมือนกันนะครับผมเราก็นี่ ทีนี้พี่ๆมาออกรถที่ที่นี่ที่ผมเลยนะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์เนี่ยมาออกกับผมเนี่ย ผมปาดซุ้มล้อให้เลยนะครับนี่มาดูมาดูครับคือจะเลี้ยวไม่ติดนะอันนี้คือผมหักสุดแล้วนะนี่ปกติก็คือถ้า ถ้าเราไปใส่ที่ร้านนะลูกค้าออกรถไปโล่งๆเลยนะไม่ไม่ได้ ล้อเดิมๆใช่ไหมไปใส่ที่ร้านปุ๊บเลี้ยวติดนะครับผม ก็จะโทรมานะครับผมไม่ต้องไม่ต้องโทรลูกค้าไม่ต้องโทรนะครับผม ลูกค้ามาซื้อรถที่นี่แล้วก็ แต่งกับผมนะเดี๋ยวผมปาดซุ้มล้อให้เนียนๆเห็นไหม นี่ฮะกันโคลนยังอยู่นะฮะกันโคลนยังอยู่นะครับปกติถ้าไปร้านอื่นนี่ พวกตัดทิ้งไปแล้วนะครับผมนี่มาดูล้อ Fuel แท้นะแท้ไหม ตัวนี้โลโก้ดำได้ไหม Black Edition เห็นไหมครับฝาแท้นะ ล้อเขาจะ มีลวดลายเยอะคือ Fuel เนี่ยเป็นล้อออฟโรดโดยแท้เลยเพราะว่า เขาจะเป็นผู้นำในแบบว่าในการดีไซน์ล้อใหม่ๆนะเห็นไหมมันจะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านล้อ Fuel เนี่ยมันจะเป็นลักษณะ ก้านก้านติดกับตัวขอบอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยคือดีไซน์โคตรเยอะนะ ก็สำหรับสายเมกาต้องล้อแท้นะอันนี้รถเมกาก็ต้องล้อเมกานะครับผมอ่ะมาดูบันไดข้างคันนี้ก็ เล็กน้อยนะติด บันได Hamer เพื่อความดุดันนะครับ แต่ถ้าตัวที่เป็นแบบ ตัวเดิมของมันใช่ไหมตัวเดิมของมันมันจะแบบ เป็นยิงทรายไงแล้วแบบ เวลาไปเลอะมัน มันฉีดยากนะล้างโคตรยากแต่ว่าข้อดีคือของเขาอ่ะมันของของตัวติดรถอ่ะมันมันจะ อ่าไม่ค่อยลื่นนะเพราะว่ามันเป็นยิงทรายทั้งหมดเลยแต่ว่ารถถ้าเป็นแบบรถเราแบบไม่ได้ใช้ออฟโรดมากเราก็ ติดได้เหมือนกันตัวนี้ก็ติดได้ก็แนะนำนะครับรุ่นนี้ก็มี ออปชั่นครบนะภายในแบบนี้ ข้อแตกต่างระหว่าง สองพัน กับ สามพัน เนี่ยก็คือโช้คอัพเขาปรับได้นะ สามพัน เนี่ย สามพัน คือจะมีปุ่มปรับโช้คอัพตรงนี้แล้วก็ ปรับพวงมาลัยนะพวงมาลัยแบบ มีหลายโหมดนะครับผมแล้วก็โช้คอัพเนี่ยก็มีหลายโหมดเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าตัว สามพัน เนี่ยจะมี live valve นะส่วนภายในเนี่ยเหมือนกันเลยนะ แล้วแต่ชอบนะครับผมชอบชอบดีเซลก็ซื้อดีเซลนะครับผมชอบ ชอบ ชอบอ่าเบนซินก็ซื้อเบนซินนะครับ เบนซินข้อดีคือไปติดแก๊สได้ <laughs> ใช่ไหม มีใครก็ทำมัน ด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็ใส่ล้อเข้าไปได้เลยนะครับผมไม่ได้ยกนะหรือถ้าอยากยกก็ ก็ได้เหมือนกันก็ใส่กรเข้าไปแต่ว่ามันก็อาจจะท้ายโด่งนิดนึงนะครับ อันนี้เราก็ยกหน้าเสมอหลังนะทรงเมกานะครับผม อ่ะต่อไปชิ้นต่อไปนะคันนี้ก็ติด อันนี้สติกเกอร์เดิมๆครับอ่าเราก็ติดตัวอันนี้เข้าไปนะแบบ ให้มันดูแบบเข้มนิดนึงเห็นไหม ตัว พวกไอเนี้ยเห็นไหมข้างๆเนี่ยเราทำเป็นดำด้านมาเลยนะมันก็ดูสวยดีนะผมว่ามันสวยนะ นะครับอ่ามาดูกันชนหลังบ้างกันชนหลังเราก็ถอดออกนะครับผมใส่ตัว เอ็ม เอ็กซ์ สองศูนย์สี่นะรุ่นนี้นะก็ขายดีนะขายไปถึงออสเตรเลียเลยนะครับผม นี่รุ่นนี้รุ่นใหม่นะมีนี่ด้วย มีหูลาก จากโรงงานครับนะมันคล้ายโรงงานเลยนะครับผม มีไฟส่อง ไฟส่องกับ ข้างหลังนะครับผมเพราะว่าตัวนี้มีมีไฟถอยแค่แค่อันนี้เดียวมันก็ไม่พอหรอกก็ ติดตัวนี้เข้าไปนะผมก็จะสว่างนะครับ มองเห็นข้างหลังเคลียร์นะครับผม ตัวท่อเนี่ยเปลี่ยนนะครับผมเป็นปลายไทเทเนียมครับผมตัวนี้ก็ ซี เอ็น ซี คำว่า Raptor เข้าไปบอกว่าคันนี้เป็นคือ Raptor เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็เป็นท่อสแตนเลสปลายไทเทเนียมครับก็ติดเป็นท่อคู่เพราะว่าตัวนี้เดิมๆเขาจะเป็นท่อเดี่ยวนะฮะ ท่อเดี่ยวแล้วเราก็มาแยก มาแยกเป็นปลายคู่แต่ข้อดีของอันนี้ก็คือท่อนี้คือว่า เราไม่ต้องไปถอดยางอะไหล่นะนี่ ยางอะไหล่เราไม่ถอดนะฮะ บางบางยี่ห้อมันถอดนะ อ่า ถอดถอดแล้วเกิดอะไรขึ้นก็คือ เวลาถอดออกปุ๊บอะ ล้อไอ ตัวความสูงข้างหลังมันจะยกขึ้นเพราะว่ายางอะไหล่มีน้ำหนักถูกไหม มันจะกด คือยางอะไหล่เนี่ยมีประโยชน์นะคือมันจะกดล้อเนี่ยข้างหลังเนี่ย ไม่ให้แบบว่าสลิปนะครับ มันมันมันถือว่าเป็นน้ำหนักที่ที่กดนะครับล้อเนี่ยไม่ให้แบบว่า อ่าก็คือช่วยในเรื่องการเกาะถนนด้วยนะไม่ได้แบบว่าใส่เท่ๆนะแล้วก็ตัวนี้ล้อล้อแม็กเขาอะแบบ ก็เป็นล้อแม็กเลยนะตัวยางอะไหล่นะผม ฝาท้ายนะฮะฝาท้ายน้ำหนักเบานะครับนี่มีตัว อะไรอะ torsion bar นะอันนี้ก็ มีอยู่แล้วนะมีมีอยู่แล้วในรุ่นท็อปๆนะฮะ แล้วก็ข้อดีของตัวนี้ก็คือว่า มันฝาท้ายเราจะล็อกพร้อมรีโมทนะครับสังเกตว่าจะไม่มีรูนะฮะเวลาเราล็อกตัวฝาท้ายเนี่ย ให้เวลาล็อกรถเนี่ยตัวฝาท้ายล็อกให้ด้วยเห็นไหมฮะ ก็กันพวกขี้ยานะ <laughs> ขี้ยามาเปิดแบบ เห็นไหมคือมันมีความเหมาะเจาะเห็นไหมตรงนี้วางแก้วได้ไหมครับ <laughs> แก้วอะไรปะแก้วเยติอะแก้วเยติแล้วก็นั่ง ปาร์ตี้ได้อันนี้เราไว้นั่งคนเดียวนะไม่ให้ขี้ยานั่งเพราะว่าเพราะอะไรก็คือตรงนี้ ไฟท้ายอันนี้โคตรแพงนะ ไฟท้ายนี่คู่สามประมาณสามหมื่นกว่า ของแท้นะ ของแท้จะมีเซ็นเซอร์ฮะเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ blind spot ฮะ รุ่นนี้จะมีเซ็นเซอร์ blind spot เนี่ย ตัวแพงคือตัวนี้ ตัวนี้ฮะนี่ใครมาขโมยไปนี่คือแบบว่า ร้องไห้อะบอกเลยร้องไห้นะครับ ตัวนี้จะเป็น blind spot ทำงานร่วมกับ กระจกตรงโน้นนะฮะเวลาเราเวลาเราแบบขับรถมาใช่ไหมเราประมาณช่วงจังหวะตรงนี้ คือเรามองไม่เห็นหรอกมันจะเป็นจุดที่จุดบอดของเรานะเราก็ มันจะไปเตือนตรงนู้นนะ เวลาเราจะเปลี่ยนเลนนะเราก็ดูก่อนนะตัวนี้ก็จะไปเตือนแล้วก็อีกหนึ่งประโยชน์ของมันก็คือว่ามันจะ เวลาเราถอยออกจากซองใช่ไหม ตัว Raptor เนี่ยถอยออกจากซองปุ๊บ เวลา เวลามีรถมาข้างหลังเนี่ยมันจะเบรกนะมันจะเบรกให้เลยนะครับผม มีทั้งเบรกข้างหลังกับเบรกข้างหน้านะครับผม นี่ฮะมาดู ข้างในกันหน่อย รุ่นนี้ถอยจอดได้นะ รุ่นเนี้ยคือแบบถอยจอดแบบนิ้วเดียวเลยเนี่ยมันจะมีปุ่มอยู่อันหนึ่งตัว P ฮะให้เมียจอดยังได้นะคือ ผัวนั่งอยู่เฉยๆอะแล้วให้เมียจอดรถอะได้นะครับผมตัว P ตรงนี้นะ ง่ายๆไอ option นี้โคตรง่ายเดี๋ยววันลูกค้ามารับเนี่ยเดี๋ยวผมบอกโคตรง่ายนะ อธิบายตอนนี้ก็ไม่เข้าใจหรอก <laughs> ตัวนี้ ตัวนี้ตัวส่งออกนะเราฝากระโปรงเราเปิดตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหม ตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เทอร์โบคู่นะเทอร์โบคู่ก็คือมีเทอร์โบเล็กกับใหญ่เทอร์โบเล็กกับใหญ่นะ ถ้าเป็น สามจุดศูนย์เนี่ยเป็นเทอร์โบเขาเรียกว่า twin turbo เทอร์โบแบบลูกใหญ่เท่ากันนะเป็น Garlets เทอร์โบนะฮะ เห็นไหมมิติล้ออันนี้ก็ไม่ติดนะครับผมด้านหลังด้านหน้าด้านหลังไม่ติดนี่ นี่ตากล้องดูนี้ครับเห็นไหมครับความเนียนครับเหมือนแบบ คือเราปาดซุ้มแล้วนะแต่ว่าเหมือนแบบเราสไลด์มาจากโรงงานแบบทรงนี้เลยนะ โคตรเท่อะนะ คือ อันนี้เราทำออกจากโชว์รูมนะ เนี่ยก็ประมาณนี้สำหรับ Raptor ผมว่าแต่งแค่นี้พอ นะพอแล้วนะ ถ้าจริงๆถ้าจะให้หล่อ อีกนิดนึงนะ เพิ่มระบบเบรก <laughs> คือล้อล้อเนี้ยนะ คือล้อเนี้ยน่าน่าโดนเบรกมากเลยนะคือมันจะเป็นช่องๆเลยนะแล้วก็ ขาเขาอะ คือล้อล้อที่ใส่เบรกได้จะต้องเป็นแบบขายกวันนี้นะ เนี่ยขายกแบบนี้มันจะใส่เบรกได้เพราะว่ามันจะไม่ติดพวกคาลิเปอร์นะตัวนี้ใส่สบายเลยพวก ใส่เบรก ยี่สิบเอ็ด Z นะเอ่อ Panamera สักชุดเนี่ยโคตรหล่อนะหน้าหลังนะฮะ หน้าหลังอีกประมาณสักถ้าเอาแท้ก็คือประมาณสักเตรียมไว้ครึ่งล้านนะห้าแสน ห้าแสน นะครับห้าแสนไม่ทอนด้วย ส่วนถ้า เป็นเบรก custom นะเบรกมือสองแบบ build rebuild นะครับผมก็ ก็ประมาณแบบครึ่งๆนะครึ่งๆนะครับผมก็ สำหรับพี่ๆที่สนใจรถเนี่ยก็ทักกับผมได้นะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง แปด ห้า สอง หก ไอ ดี ไลน์ แอท วัตฟอร์ด หนึ่งหกแปด นะครับ หรือว่ามาเยี่ยมชมที่โชว์รูมก็ได้ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนในประเทศนี้ก็คือเรา มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับพร้อมส่งนะฮะก็ทั่วไทยนะครับผมเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผม วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ